สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ ในหัวข้อ ทำอย่างไร จึงจะสำเร็จ และดีกว่า ในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ มาวันนี้เรามาดูกันนะครับ ใช้ไพ่4ใบครับทำอย่างไรจึงจะสำเร็จ และดีกว่าในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ อันดับแรกเรามาดูใบแรกก่อน mindset ทัศนคติหรือมุมมองเราเป็นยังไงครับ 4ไม้ ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเราเพียงคนเดียว แต่ความสำเร็จเนี้ย มันเกิดขึ้นจากการร่วมมือร่วมใจหรือ มี connection มี partner ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพังนะครับ โอเค ใบที่2ครับ การลงมือทำ เราต้องลงมือทำอะไรจริงจังคือ เราต้องเปิดรับโอกาส ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ความสำเร็จหรือดีกว่าเดิมนั้นหนึ่งแหละไม่ได้เกิดเพียงเพราะเราทำได้เพียงลำพังต้องมีคนอื่นเข้ามาร่วมด้วย ในการมีคนอื่นด้วยนั้นเราต้องเปิดใจ สิ่งที่เราทำคือเราต้องเปิดรับโอกาสต่างๆที่เข้ามาในชีวิต มันถึงจะสำเร็จนะ support ล่ะ สิ่งใดที่มา support สิ่งที่เราควรพึ่งพา เราพึ่งพาอะไร The Sun ครับ ไม่ได้แค่โชคลาภเพียงอย่างเดียวนะประตูบานแรกไม่ได้เป็นแค่โชคลาภ แต่ แรงผลักดัน เกิดจากแรงผลักดันของผู้มีอำนาจ แรงผลักดัน ที่คอยสนับสนุนเรา เพราะฉะนั้น support คืออะไรเปิดโอกาส ความสำเร็จนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงคนเดียวเพราะว่ามีคนคอย support ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่นะต้องมีผู้มีอำนาจนะ ต้องมี backup นี่คือฝ่าย support ใบที่3เราต้องพึ่งพาคนที่เขา เจ้าใหญ่เจ้าโต ถ้าคุณอยากจะสำเร็จใช่ไหมคุณต้องร่วมงานกับ คนดังๆร่วมงานกับคนที่มีความสามารถร่วมงานกับคนที่เขามีพละกำลังในการผลักดันได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้น3ใบนี้บอกได้เลยว่า คนเดียวไม่สำเร็จคนเดียวไม่รุ่ง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรัก ต้องมีคนอุปถัมภ์ ต้องเปิดใจรับการช่วยเหลือ มี connection และสุดท้ายครับ outcome ครับ แนวโน้มเป็นยังไงครับ อยู่ที่คุณนะ กล้าแข็งพอหรือยัง ราชาดาบคุณพร้อมที่จะลุยไหม ราชาดาบคือสติปัญญาความรู้คุณมีพร้อมหรือไม่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจใช้เหตุใช้ผล เพราะฉะนั้น จากคำถามทำอย่างไรให้ความสำเร็จ จึงจะเกิดความสำเร็จหรือดีขึ้นกว่าเดิม ต้องมีกุนซือครับต้องมีที่ปรึกษาครับต้องมี partner ครับ แล้วคุณต้องมีเหตุมีผล ในการวิเคราะห์ เพราะฉะนั้น4ใบนี้ ถ้าคุณทำตามนี้นะ รับรองครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะ มีความสำเร็จในความรักคุณก็ต้องหาใช่ไหมหาคนรักเปิดใจคบคนนู้นคบคนนี้ ดูซิว่าคนแต่ละคนคนไหนเหมาะกับเราแต่ถ้าเราเก็บเนื้อเก็บตัวโอ้โหโอกาสที่จะเจอน้อยเราต้องพาตัวเราไปเจอคนเยอะๆใช่ปะไปเจอคนนู้นไปเจอคนนี้ดูซิว่าใครที่มีลักษณะนิสัยเหมือนกับเราถ้าเป็นความรักนะคือก็ต้องเปิดตัวเองกล้าที่จะเปิดตัวเองเป็นตัวของตัวเอง แล้วถ้าเป็นเรื่องของการเงินล่ะถ้าเรามองเรื่องการเงิน การเงินเกิดขึ้นเพียงเพราะเราไม่ได้เราต้องมีลูกค้าเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า ต้องไหมถ้าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครเลย เงินมันจะมาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดรับโอกาสทุกช่องทางอย่าปิดตัวเองครับอะไรทำได้ให้รีบทำ ราชาดาบครับความรู้ความสามารถของคุณ ตัวคุณคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ถ้าตัวคุณเก่งแล้วคุณจะผลิตเงินเท่าไหร่ก็ได้ เห็นไหมความสำเร็จ ถ้าเป็นเรื่องการงานแน่นอนครับ ทำคนเดียวไม่สำเร็จครับมันต้องมีผู้ช่วย มันต้องมีทีมงาน ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็ต้องมี partner เพราะว่าการทำงานใดๆก็แล้วแต่ ถ้ามีการร่วมหุ้นร่วมทุนร่วมไม้ร่วมมือ ความสำเร็จมันย่อมไปไกลกว่าการที่เราทำคนเดียว เห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะความสำเร็จ ถามว่า ถ้าตัวเราไม่พร้อมตัวเราไม่เก่ง ตัวเราไม่มีคุณค่าอะไรเลย ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไหมครับ ไม่นะ แต่ถ้าเราเก่งเรามีความรู้เราพัฒนาอยู่เสมอพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แน่นอนว่าตัวเรานั้น มีค่าดังทอง ใครๆเขาก็อยากมาร่วมมือใครๆก็อยากจะมาใช้บริการของเรา ใครๆก็อยากจะมาร่วมหุ้นร่วมทุนกับเรา ใครๆก็อยากจะมารักเราเพราะเรามีความสามารถ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะ แนวโน้มในการอ่านไพ่นะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะ จงเตรียมความพร้อมเช่นราชาดาบ ไหวพริบสติปัญญาความรู้ความสามารถ ถ้าคุณดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่เก่งคุณต้องเรียนรู้ คุณต้องเร่งเรียนรู้ เพื่อให้ตัวคุณเองนั้น มีค่าดังทอง แล้วความสำเร็จ จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วสิ่งที่ดีกว่าจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ โอเคและนี่คือข้อมูลจากไพ่มาถึงคุณในวันนี้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า ใช่อันนี้เป็นข้อมูลที่ใช่เลยกำลังตามหาเลย ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อรับข้อมูลดีๆจากไพ่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ